นึ่งสองสาม
ทัชบอลสอนให้
ทัชบอลสอนให้
ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณนะคะที่กล้าสอนด้วย
อันนี้เราอันนี้ลงได้
<laughs> ขอบคุณนะคะที่กล้าสอน เออ ต้อนรับคุณผู้ชมใหม่ ๆ นะคะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีน้องๆหลายคนเรียกร้องมาว่าพี่
หนูอยากเล่นวอลเลย์สอนแบบละเอียดละเอียดเลยได้ไหมคะ
เพราะว่าใน TikTok นะคะทุกคนมันเป็นแพลตฟอร์มที่สั้นกระชับ
อือหือ
เราก็เลยจะมาสอนแบบละเอียดละเอียด
ถูกต้อง
ลงในช่อง YouTube เลย
ต้องเลย
และวันนี้นะคะ
ต้อง
อี พี แรกของการสอนนั่นก็คือ
เราจะพาน้องๆเนี่ยนะคะ มาทำความรู้จักกับวอลเลย์บอลก่อน เออ ว่า skill วอลเลย์บอลเนี่ยมีอะไรบ้างพี่เบิร์ต
skill วอลเลย์บอลนะคะ เริ่มจากในหนึ่งเกม
อ่า
มันจะต้องเริ่มจากการเสิร์ฟก่อน
อ่ะเสิร์ฟ
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือเสิร์ฟ
การเสิร์ฟค่ะ
พอเวลาเสิร์ฟไปแล้วปุ๊บ
under รับ under เอ
อ่า under พอเวลา
อ
under เสร็จแล้วก็ต้องมีการเซตสามแล้วนะ เซตเสร็จต้องโยนไปให้ตัวตีเป็น skill การ
ตีบอลอ่าตี
ตบ เออตบหรือว่าตีบอล เป็น skill ที่สี่ และ skill ที่ห้า
อือฮึ ก็คือการบล็อก
เออแล้วก็คือการบล็อก
อ่า
หลักๆมีประมาณนี้
มีประมาณนี้
แต่ถ้าจะให้ซอยแบบละเอียดมันก็จะมีเจาะลึกลงไปอีก
อ่าเดี๋ยวก็ดูไปใน อี พี ถัดๆไป เราก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะไปลองเล่นทักษะทั้งหมด
อ่า
เราจะต้องทำความคุ้นเคยกับเจ้าบอลก่อน
ถูกต้องพี่เบิร์ตคือเอ่อวอลเลย์บอลเนี่ยมันต้องเขาเรียกอะไรใช้ความชำนาญในการเล่นใช้เวลามันต้องใช้เวลา ซึ่งน้องๆที่เพิ่งเล่นเลยเนี่ย บางคนนะคะ อาจจะ จริงสุดๆ บางคนอาจจะแบบไป under เลย ไปตีเลย มันก็ยากไง มันก็ท้องไงพี่เบิร์ตดังนั้นวันเนี้ยเราจะมาเริ่มแบบให้รู้จักกับบอลความทำความคุ้นเคยกับมัน
เออ เออ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนอย่างที่พี่ปอนบอก มาถึงปุ๊บลงสนามเลย
เออ
under เลยเสิร์ฟเลย แล้วก็รู้สึกว่า
ท้อจัง
ประเออประมาทท้อแล้วก็พอเวลาไปเล่นกับคนอื่นเรากดดันเพราะว่าเราเล่นสู้เขาไม่ได้
อืม
ดังนั้นวันนี้ปูพื้นฐานก่อนเลย เริ่มจากการทำความรู้จักกับบอล
โอเคค่ะ ไปที่ skill แรก skill under ก่อนเออเอาเอาอะไรก่อนดี
ได้ under ก็ได้
under ก่อนละค่ะ ไปค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราต้องมาทำความคุ้นเคยกับเจ้าบอลลูกนี้ก่อน ก็คือวิธีการแรกเนี่ย เราจับแล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อน เออ น้ำหนักของบอลเนี่ยมันประมาณนี้ เนี่ยลองจับน้ำหนักของบอลมันประมาณนี้นะ อ่า พอเวลาจับเสร็จแล้ว เราก็ลองโยนบอลปึ๊บ แล้วก็รับ โยนบอล รับ โยนบอล รับ โยนบอล แล้วก็รับ อ่า เราก็จะรู้น้ำหนักของมันแล้วว่าขนาดของมันประมาณนี้นะ แล้วก็แรงของมันนะประมาณนี้ เออ ผิวสัมผัสอะไรแบบนี้ น้ำหนักอะไรอย่างนี้ การโยนจะช่วยให้เราทำความคุ้นเคยกับมันได้มากขึ้น อ่า โยน แล้วก็ รับ พอเวลาน้องทำไปสักระยะหนึ่งแล้ว ต่อไปเนี่ยพื้นฐานแรกใช่ไหมคะ ก็คือการ under การ under เนี่ยก็คือวิธีการเนี่ย ครั้งแรกเลยน้องๆยังไม่ต้องโยนแล้วแบบ under อย่างนี้ อันนี้มันอาจจะแบบว่า advance ไปนิดนึง เราจะต้องเริ่มจากการโยนและจับบอลก่อน แต่ใช้วิธีการย่อด้วยนะคะ ก็คือโยน ย่ออ่าทีนี้ขาน้องๆสังเกตขาดีๆนะคะ สมมุติถ้าเรายืนตรงอยู่ขาเราอยู่ระนาบแบบนี้นะคะ เวลาเราโยนบอลไปข้างหน้าเนี่ย ให้เราก้าวเท้าที่ถนัด ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ไปข้างหน้า จากนั้น ย่อแล้วพร้อมกับรับบอลแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวลองดูที่เท้านะคะ โยน ย่อ โยน ย่ออ่าเดี๋ยวดูมุมข้างนะคะ โยน ย่อ โยน ย่อ อ่าวิธีการนี้นะคะ มันจะเป็นปูไปสู่การ under พอเวลาเป็นเท้าแล้วสายตานะคะน้องๆ เวลาเราโยนบอลเนี่ย ให้เราเนี่ยตามบอลตลอดจนกระทั่งบอลถึงมือเราดูนะคะ ย่อ ย่อ อ่ามองบอล ย่อ มองบอล เมื่อน้องๆนะคะ โยนแล้วก็รับบอลแล้วก็ย่อย่อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันจะร่างกายเราจะเริ่มชินแล้ว ทั้งสายตา ทั้งการก้าว ทั้งแขน ต่อไปนะคะ ก็คือเราจะยังไม่กระทบบอลให้ขึ้นอากาศ แต่เลี้ยงบอลไว้บนฝ่ามือ นั่นก็คือ โยน แบบนี้ อ่า โยน แบบนี้เอออันนี้อาจจะดูยากแต่ว่าทำไปเรื่อยๆ ก็จะจะได้เองนะคะอึ๊บช้อน โยนอ่า ก้าวด้วยนะคะ แล้วก็ โอเค สายตามองบอล อ่า เวลาที่ นี่นะคะ คือสิ่งที่เราจะต้องระวังแล้วก็ต้องโฟกัสนะคะน้อง เวลาที่เราโยนบอลขึ้นไป แล้วเราจะเลี้ยงบอลให้อยู่บนฝ่ามือเนี่ย เพื่อไม่ให้บอลกระเด้ง เราจะต้อง soft soft แขนลงมาด้วย ดึงแขนลงมาด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงบอลไว้บนมือก่อน เพื่อเป็นการชั่งน้ำหนักบอลนะคะ ปึ๊บ โอเคหนึ่ง สอง สามอ่าน้องๆทำแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบห้า ลูกนะคะ ประมาณ สาม เซตทำไปนะคะ จนแขนเราสายตา แล้วก็ movement การก้าวเป็นจนเราชินนะคะน้องๆ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว step ต่อไป ก็จะเป็นการ under ball วิธีการนะคะเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่เราเนี่ยกระแทกบอลขึ้น ให้บอลเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าเรานะคะ อย่างนี้ก่อน อ่า อึ๊บ ขึ้นไปตรงๆ แล้วปล่อยก่อน ขึ้นไป แล้วปล่อยก่อน ขึ้นไป แล้วปล่อยก่อน ทีนี้ปัญหาของคน under ที่เราพบเจอมานะคะน้องๆ ก็คือพอเวลาที่บอลกระทบพื้น เอ้ย พอเวลาที่บอลกระทบมือนะคะน้องๆ ตำแหน่งของมันเนี่ย ถ้าเรายกเหนือหัว บอลจะไปข้างหลัง อ่า แบบนี้นะคะ ดูปุ๊บ ถ้าเรายกเหนือหัว เห็นไหมคะ ถ้าระดับของมือเนี่ย มันเลยระดับไหล่ บอลจะไปข้างหลัง โอเค เมื่อน้องๆโยน under แล้วปล่อย โยน under แล้วปล่อย ได้แล้วให้น้องๆลองฝึกการ under ต่อเนื่องนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย อึ๊บ ตึ๊ด ตามองบอลนะคะ แล้วก็ย่อ ตามองบอลย่อ รักษาระดับของมือไว้นะคะ ให้บอลโดนทั้งสองแขนพร้อมกันนะคะน้องๆ แบบนี้ เราจะต้องย่อทุกครั้งนะคะ เพื่อรักษาระดับของมือนะคะ ที่โดนบอล แบบนี้นะคะ ตาจ้องไว้ตลอดเลย อ่า
บอลควรโดนตรงไหนคะพี่เบิร์ด
บอล ตำแหน่งของบอลนะคะ ควรโดนบริเวณนี้ อ่า ชี้มาค่ะ ควรโดนบริเวณ
ตรงนี้
ตรงนี้ อ่า วงไว้เป็นวงกลม เพราะถ้าโดนขยับ ถ้า ถ้าโดนสูงขึ้นบริเวณข้อพับ
ตรงนี้
อ่า มันจะเกิดอะไรขึ้น
บอลมันจะไม่เด้งค่ะ
บอลมันจะไม่เด้ง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เรางอ ข้อมือของเรางอ อ่า เพราะฉะนั้นบอลควรโดนบริเวณนี้ แต่ถ้าบอลโดนตรงนี้ล่ะ
บอลจะเด้งเกินค่ะ
บอลก็จะเด้งเกิน ลืมบอกไปเลยว่าก่อนที่เราจะไป under การจับ
มือ
การจับมือนะคะ มีหลายรูปแบบมากนะคะ ที่พี่จะแนะนำน้องๆ แต่ว่าตอนที่ที่เป็นประถมอ่ะ พี่เคยไปจับแบบนี้
ซึ่งผิดก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิด
แต่อันตราย
แต่อันตราย เพราะว่าแบบนี้พอเวลาบอลกระทบมือเราอะค่ะ มันจะบีบเนี่ย นิ้วมันจะบีบเนี้ยปึ๊บ เวลาบอลกระทบมือนิ้วเราจะบีบเนี้ย ซึ่งมันอันตรายมันจะเจ็บนะคะ แล้วก็ถ้าบอลโดนบริเวณนิ้วโป้งบอลชี้ซิเนี่ย ก็เจ็บ จะเจ็บเลยถ้าจับแบบนี้ ดังนั้นวิธีการจับนะคะ พี่จะแนะนำน้องๆ เป็นแบบนี้ อ่ะ เป็นแบบนี้
มือซ้ายหรือมือขวาอยู่บนก็ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้มือขวาทับซ้ายใช่แล้วแต่เราถนัด เป็นแบบนี้ อย่างของพี่ที่พี่ถนัดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้ได้ เป็นแบบวิธีที่หนึ่งก็คือกำขวาแล้วซ้ายครอบเลย อันนี้หนึ่งอย่างนะคะ แบบที่สอง เอาขวาไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาซ้ายสอดไปข้างล่าง แบบนี้เป็นวิธีที่สองอ่า ที่นิยมกันก็จะมีประมาณนี้ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีแบบว่าเอ่อปล่อยนิ้วชี้บ้างอย่างนี้นะคะเอ่อหรือว่ายังไงนะ มีแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยหนึ่งแบบนี้สองเออแล้วอาจจะมีแบบปล่อยนิ้วบ้างแล้วแต่คนเออเป็นวิธีการจับบอลแต่ที่พี่ถนัดที่จะเป็นแบบนี้นะคะน้องๆอ่ะเมื่อเราสามารถ under อยู่กับที่ได้แล้ว ประมาณ สิบห้า ลูกต่อเนื่อง เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายๆ เซตและทำทุกๆวัน ต่อไปถ้าเรามีเพื่อนให้เรา under ตอบโต้กับเพื่อน แต่ถ้าเรายังไม่มีนะคะ เรามองหากำแพงค่ะน้องๆ มองหากำแพงแบบนี้นะคะ แล้วก็ under กับกำแพงค่ะ เป็นการฝึกน้ำหนักบอลที่มากระทบกับมือนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการก็คือโยนบอลไปค่ะ แล้วก็ตาจ้องบอล แล้วก็ under ใส่ ใส่กำแพงนะคะ ทีเนี้ยแรกๆเนี่ยน้องอาจจะยังกะน้ำหนักไม่ได้นะคะ ว่าเอ้ยจะต้องเบาขนาดไหน แรงขนาดไหนให้เราสังเกตด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็คือจำสัมผัสไว้ว่าโอเค ถ้ามันเบาไปบอลจะเด้งมาหาเราเนี่ยน้อยลง แต่ถ้ามันแรงไปบอลก็จะเลยเลยหลังเราไป ดังนั้นนะคะ น้องจะต้องจับสัมผัสที่บอลกระแทกมือกับเราและรักษาน้ำหนักไว้แบบนี้ การย่อสำคัญมาก และอย่าลืมที่ตาจะต้องโฟกัสบอลนะคะ ย่อแล้วส่งบอล ย่อแล้วส่ง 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 มือตึง ย่อแล้วส่ง ย่อแล้วส่งแบบนี้ นี่นะคะ อย่างพี่ถนัดขวา พี่จะเอาเท้าซ้ายไว้บริเวณด้านหน้า ย่อแล้วยืด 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 แบบนี้นะคะ น้องๆ อ่ะ นี่ก็เป็นการ under ขั้นพื้นฐาน แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะให้ลอง under จับคู่กับเพื่อน เออปิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดการจับคู่ under กับเพื่อน ซึ่งเราต้องเลือกเพื่อนที่หน้าตาดีนิดนึง เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจในการฝึก under ใช่ไหม
อืมนี่ดีแล้วเหรอ
อ่าโอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องปินนะคะ ซึ่งเป็นลิเบโรมหาลัย ซึ่งเราจะมาทำแบบฝึกหัดการ under จับคู่กันนะคะ อ่ะ เราจะทิ้งระยะประมาณกี่ก้าวนะปินถอยไปสิ <laughs> ไม่ใช่ลีลาไม่ใช่ลีลาดอ่ะทิ้งระยะ โอเค ก็ทิ้งระยะประมาณกี่เมตรสามอ่ะสี่เมตรสี่ห้าเมตร ประมาณสี่ห้าเมตรนะคะ แล้วก็ under ตอบโต้กันไปมากับเพื่อน อ่า อย่างนี้การย่อสังเกตพี่ปิ้นนะคะ เห็นไหมโอเค under แบบนี้นะคะน้องๆ สัก ยี่สิบ ครั้ง แบบนี้ อ่าลองนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้ตานะคะ ต้องจ้องบอลอยู่เสมอ อันนี้นะคะ ตาต้องจ้องบอลเสมอ แล้วก็ต้องดูว่า น้ำหนัก ที่บอลกระทบมือเรา น้ำหนักที่บอลกระทบมือเรา มันจะอยู่ ประมาณไหน ให้เราจดจำน้ำหนักนั้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบฝึก แบบฝึกต่อมา ก็จะเป็นจับคู่กับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าให้เพื่อนเนี่ย move ขยับซ้ายและขวา โดยที่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ พยายามฟิกให้อยู่กับที่ เออเพื่อเป็นการฝึกสไลด์ อ่ะ ลองดูนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจัดระยะห่างระหว่างเรากับเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ อ่ะ แล้วก็ปุ๊บ เห็นไหมคะ สไลด์ไปทางด้านข้าง ซ้าย อึ๊บ ขวา นี่เห็นไหมคะ สไลด์ไปซ้ายขวา อึ๊บ พยายามนะคะ มองบอลแล้วก็สไลด์ไปบริเวณด้านข้างให้ตัวเนี่ยขนานกับบอลนะคะ เวลา under ก็หนีบไหล่นะคะ แขนตึง ตามองบอล แบบนี้ น้องๆก็ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบ ครั้งนะคะ สามถึงสี่ เซต ก็จะทำให้ บอลรับของเรา ดีขึ้นนั่นเอง อ่า ทีนี้ step การ step การสไลด์นะคะน้องๆ เดี๋ยว พี่จะลองสไลด์ให้ดู บริเวณด้านข้าง เดี๋ยวให้พี่ปิ้นโยนบอลให้ว่ามันจะต้องสไลด์ประมาณไหน เดี๋ยวน้องสังเกตเท้าของพี่เป็นหลัก อ่ะ พี่ปิ้นยืนตรงนี้ อันดับแรกคือเรามองจ้องบอลก่อนใช่ไหมคะน้องๆ มองจ้องบอลก่อน จากนั้นพอเวลาบอลลอยเข้าไปในอากาศแล้วอะให้เราดูบอลแล้วเราสไลด์ไปบริเวณด้านข้าง วิธีการสไลด์นะคะ อ่าลองโยนบอลดู ปึ๊บตึ๊ด แบบนี้ วิธีการสไลด์ก็คือให้น้องๆขยับเท้าแล้วย่อ แบบนี้นะคะ สไลด์ไปบริเวณด้านข้าง แบบนี้ แบบนี้นะคะน้องๆ ซึ่งเราสามารถฝึกสเต็ปการสไลด์ซ้ายและขวาได้ไม่ยาก ส่วนแบบฝึกการ under ยังมีอีกนั่นก็คือการรับตบ
ใช่
เออ ซึ่งการรับตบ แล้วก็มีการรับเสิร์ฟ มีการรับหยอด เดี๋ยวเอาไว้เราลงรายละเอียด แต่ว่า basic พวกนี้น้องๆสามารถฝึกเองได้ ได้ผลอะไรยังไงแล้วลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทักษะที่หนึ่งของเรานะคะทุกคน การ under ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วไปติดตาม อี พี ต่อไปในทักษะอื่นๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย